ขอเสียงต้อนรับครูปุ้มอรวรรณเทพพุทธสุข ครูแอนนันทนาบุญหลง ครูแนนวาทิยา ครูเอมิกา น้องไบรท์ AF เก้า น้องเนฟ AF เก้า น้องเค AF เก้า น้องกอง AF สิบสอง เขาเปิดด้วยเว้ย เขาเปิดแหละจริงๆแล้วเอานะคะเอาขึ้นมาเด็กๆขึ้นมาขึ้นมามาเบียดเบียดกันมามามา
อ๋อขึ้นได้ใช่ไหม
มา
ขึ้นได้ขึ้นได้
คะ ขึ้น
มา
แต่ลูก
ได้ค่ะ
ลูกมา
กินข้าวบ้างนะเนทลูก ไบรท์ก็ปล่อยให้เนทอดอดอย่างอย่าง
เออ
อะไรลำคาญ
เลี้ยงเลี้ยงดีๆหน่อยลูกเลี้ยงดีๆหน่อย
เลี้ยงดีๆหน่อย อ่าพูดเลยว่า
คะ
วันนี้ได้รวมตัวนะครับเราเทรนเนอร์ที่ไม่ได้ทำแล้วนะแล้วก็
พูดพูดอีกอย่างนึงเขาไม่จ้าง
เขาไม่จ้าง
ไม่พักผ่อนไงพักผ่อน
เขาเลิกจ้าง
พักพักผ่อน
อ๋อเหรอ
พักผ่อน
พักไม่อยากพักยาวนะ
โอ้
ได้ข่าวว่ายาวมากนะ
ยาวมาก
คุณแม่คะหนูพักก่อนแม่อีกค่ะ
ค่ะ
คุณแอนนี่มามาแวบเดียวไปเลยอีกแป๊บเดียวนะครับ
มาเร็วเร็วเร็ว
มาแบบวู้ไปเลยนะฮะแล้วก็ดีใจนะครับวันนี้ที่ทุกท่านได้มาร่วมกันในวันนี้วันนี้เขาร้องแค่นี้แล้วกลับบ้าน
อืม
ฮะ
ได้นะ
ไม่เราจะร้องต่อเมื่อมีใครบริจาค
อ่า
ใช่ไหม
เริ่มปั้นล่างเห็นไหมเออเอาล่ะช่วงเวลานี้ด้วยความที่ดูยืนกันแน่นมากให้ลงไปก่อนเวทีจะพัง
เออ
เหรอ
นะฮะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเป็นหนึ่งคนนี้ก่อนเพราะว่าไม่เคยร้องเพลงกับเขาเลยคิดว่าผมเคยร้องนี่ทุกทุกคนนี้คิดว่าผมเคยร้องเพลงกับใครบ้างยังร้องแล้วเนาะมีใครที่ยังไม่ผมยังไม่เคยร้องเพลงบ้างจะ ใครนะ ครูแอนอย่างนั้นก็เสียงปรบมือให้ครูแอนครับเดี๋ยวครูแอนร้องก่อนเออให้ทุกท่านได้พักก่อนนะคะ โหยหวน
โอเค
พี่แอนเนี่ยต้องพูดได้เลยว่า เป็นนักร้องในดวงใจอีกท่านหนึ่งตอนนั้นนะครับเริ่มจากที่ผมเนี่ย ได้เดินทาบทามโดยทาบทามจากคุณครูปุ้ม ด้วยความที่ตัวเองได้เข้าไปสอนที่ อาร์ เอส Promotion แล้วครูปุ้มก็แบบอยู่ดีๆก็เธอ